สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ คุณพ่อเราก็ได้นอนแต่เมื่อคืนพลิกไปพลิกมาแปดสิบแปดรอบ
นอนบ่ได้เลาเจ็บคิง
เลาเจ็บคิง เปลี่ยนกะกันกับพ่อใหญ่โอ๊ตเมื่อคืนนี้ ข้อยเฝ้าฮอดตีสามกว่า ข้อยบ่ไหวข้อยมานอน
ฮอดหกโมงกว่า
เจ้ามาไปเฝ้าแต่ฮอดหกโมงว่ะ เราก็หลับอยู่นี่จักโมงแล้ว บ่แม่นสิเจ็ดแปดโมงแล้วบ่
เจ็ดโมงสิครึ่ง
อัปเดตอาการล่าสุดตอนนี้นะคะ ยังเจ็บคิงหลายหลายอยู่ เจ็บหน้าเอิก เพราะว่า อั่น มันกระแทกเนาะ เจ็บหน้าเอิกนั่นล่ะหลาย
วันนี้ก็คือรอหมอสมอง มาสั่งให้ลงไปเอ็กซเรย์สมอง
เพราะว่า
ว่า
มาฮอดเมื่อคืนน่ะบ่ทันได้เอกซเรย์หมอ
แม่นหมอบ่อยู่
หมอเกี่ยวกับ อั่น
สมองบ่อยู่
ระบบประสาทเกี่ยวกับสมองเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็สิเข้ามื้อนี้ ค่อยจะได้เอกซเรย์
ถ้าเอ็กซเรย์เบิ่งแล้ว ลิ่มเลือดที่มันออกนี่จักหน่อยนั้นมันบ่ไหลออกอีกมันก็คือบ่ต้องผ่าตัดก็คือกินยาสลายลิ่มเลือด
อืม
แล้วก็น่าจะนอนอีกสักคืนหนึ่งก็ให้กลับบ้านไปย่างได้
แต่ว่าถ้าไปเอกซเรย์มันยังออกเพิ่มอยู่
ก็ผ่าตัด
ก็สิได้ผ่าด่วน เพราะว่าหมอก็ให้งดน้ำงดอาหารแต่เมื่อคืน
มันไปแล้วนะ
แอวอยากกินน้ำแต่หลิโตนคัก เอามาทาปากซื่อซื่อบ่ได้บ่ว่าซั้น
อืม
ตาหลิโตนแหน่ เทิงหลิโตนเทิง อั่น แต่อยากหัวอยากกินน้ำ
มาขึ้นอยู่อยู่หน้าตึกอยู่ว่าตอนตอนอยู่ข้างล่างตอนที่สิมาพี้นะ
อืม
ไปไสบัดผ่าตัดบ่ผ่าตัดบ่ บ่อันนั้นผู้เพิ่นเปว่า
หมอวัดความดันมา หมอมาวัดไข้
พยาบาลพยาบาล
มาล้างแผลบ่
พยาบาลเออพยาบาลบ่แม่นหมอ
เออพยาบาลมาล้างแผล
กับข้าวเพิ่นก็มาขายอยู่พี่เด้จั่งซั้นไปเด้ซื้อ
ล้างแผลคือ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ข้างนอกนะคะ ข้างข้างห้องนี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่โอ๊ตนอนนี่ล่ะเมื่อคืนเปลี่ยนกันนอน
ให้อยู่เสือหนาวอยู่หนัง
พยาบาลเพิ่นเอาข้าวมันไก่ขึ้นมาขายก็เลยซื้อกินเลย เราจั่งบ่ได้ไปหากินข้างนอก คุณแม่ก็สิมาพร้อม อั่น นิลุย เพราะว่าเมื่อคืนมันกลับเมือก็บ่แม่นตีสองกว่าพู้น ก็เมือตีหนึ่งเนาะ ตีสองอยู่ดอกคือจั่งฮอดบ้าน
อืม
หมอล้างแผลให้
พยาบาล
โรงพยาบาลล้างแผลให้ ย่างไปเบิ่งกันนะ อยากนอน <laughs> ซะว่าบ่ได้นอนเด้อเมื่อคืน เพราะว่านั่งเฝ้าคุณพ่อจนฮอดตีสามเกือบตีสี่แล้ว บ่ไหวแรงก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่โอ๊ตไปเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นคืนแรกที่เลาเกิดอุบัติเหตุเนาะ
มันแน่นอน
ย้านแบบ ย้านแบบว่าย้านเลือดเลา เลาขึ้น ย้านนั่นโน่นนี่ ย้านเลาวิ่งหั้นนะ ก็เลยนั่งเฝ้าเลา เลาบอกอยู่เดะ คือบ่ไปนอนว่าซั้น เออ เดี๋ยวนั่งยาเบิดขวดน้อยน้อยสิไปนอนดอก ก็เลยว่า เจ้าของก็บ่ได้นอนบาดเลาก็พลิกไปพลิกมาอยู่หั้น ตาหลิโตน บ่ได้นอน อยากนอนก็บ่ได้นอนเดะนี่ หิวข้าวหิวน้ำก็บ่ได้กิน เพราะว่าคุณหมอสั่งงดน้ำงดอาหาร เพราะว่าคุณหมอจะมาตรวจมื้อนี้ก็ไปสแกนสมองแม่นบ่ แล้วก็ถ้ามีลิ่มเลือดมันยังออกหลายกว่าเมื่อคืน เพิ่นก็สิผ่า บาด
ถ้าเลือดบ่ออกแล้วก็
ถ้าเลือดบ่ออกแล้ว ถ้าเลือดมัน เลือดมันหยุดออกแล้ว เพิ่นก็จะบ่ได้ผ่า เพิ่นจะก็ฉีดยาสลายลิ่มเลือดให้ ก็
พักฟื้นจักมื้ออีก
ก็พักฟื้น ก็เพราะว่าข้างในก็เอกซเรย์เบิดแล้ว
อืม
ช่องท้องช่องหยัง แต่ว่าตอนนี้คือเจ็บหน้าอก เลาบอกว่าเลา
แม่น เลา
เลายังเจ็บหน้าอกหลายหลายอยู่
กระแทก ผู้ข้อยก็แต่กี้ก็เจ็บคือกัน
เพราะว่ามันมันกระแทกเนาะพี่น้อง ด้วยความที่แบบว่ามันกระแทกแรงอะ
เจ็บ ข้อยตอนข้อยตำอยู่เรือนแต่กี้ ตอนเรียนวิไลก็เจ็บคัก เอ้า เป็นจั่งซี้บ่เป็นหยังวะ เจ็บคักเจ็บแหน่แท้
แม่นบ่
เออ บ่เป็นหยัง
เจ็บเนี่ยเลาเจ็บแรง
เจ็บคักโลด
จริง นำอั่น นำคออั่นจั่งซี้ อั่น ก็ช้ำ มันก็บวมจักหน่อย เพราะว่าก็จับพวงมาลัยเนาะ มันก็สิกระแทก หม้องนี้มันก็ช้ำ นำคอนำแขนก็อยากช้ำ นำอั่น นำเข่า เข่า เข่าหม้องข้างทางขวานี่ก็เป็นแผล ก็เข่าก็ปูดปูดจักหน่อย เมื่อกี้หมอก็มาล้างแผลให้ ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง แผลหม้องนี้มันบักหลายเข็มหนึ่งติ
อืม
เพราะว่ามัน มันเปิดขึ้นเนาะ มันก็ เข้าใจว่าหน้าผากมันเข่งเนาะ นี่เห็นบ่แต่ข้อยหม้องนี้ ข้อยแตกน้อยน้อยนี่ข้อยยังหยิบสิบเอ็ดเข็มเนาะ
หลายเข็ม
มัน มันแบบว่าเนื้อมันเข่งบาดมัน มันไปตำมันกระแทกมันก็เปิดออกเลย มันเปิดกว้างออกเลยจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวมารอคุณหมอมาตรวจแล้วก็ไปสแกนสมอง
อัปเดต
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าผลเป็นจั่งใดนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ มาอัปเดตอาการคุณพ่อ หลังจากที่คุณหมอมาตรวจแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็สรุปคือก็ได้รับข่าวดีนะคะ คุณหมอบอกว่าเลือดอะมันก็บ่ออกเพิ่ม แต่ว่าก็บ่ได้ไป อั่น สแกนสมองเนาะ เพราะว่า
บ่ได้ผ่า
เพิ่นเบิ่งตามอาการ เพิ่นว่าถ้าเลือดมันออกหลายน่ะ มันออกมานำดังนำปากแล้วเพิ่นว่า อันนี้ก็แปลว่ามันบ่ออกเพิ่ม เพราะว่าอาการเลาก็บ่ได้เป็นหยัง เลาบ่ได้ปวดหัว เลาบ่ได้เป็นอิหยังทั้งสิ้นเลาเจ็บแค่แผลหม้องนี้กับหม้องนี้
อ๋อก็ ก็คือถ้าเลือด ก็คือว่าถ้าเลือดมันไหลบ่ บ่หยุดก็คือมันออกมานำดังนำปากแล้ว
แม่น มันสิออกนำดังนำปากเลาว่า
อา
เลาเว้าอยู่ อีพ่อเลาเว้าอยู่ หมอใหญ่เลาเว้า
อืม
หลังจากที่หมอใหญ่มาตรวจแล้ว แต่ว่าคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่แบบว่าอย่าไปล้มซ้ำอีก
มันจะไหลได้อีก
ถ้า ถ้าล้มอีก ถ้าเกิดอุบัติเหตุ
หัวกระแทกอีกจั่งซี้นะ
เออ ถ้าหัวน่ะกระแทกอีกนี่ก็คือเลือดมันก็ออกเลย
ไปกระแทกหยังอีก เออ
มันสามารถออกได้ทุกเมื่อ เพราะว่ามันเคยออกแล้วเลาว่า ถ้าไปล้มซ้ำอีกนี่ ก็คือเลือดนี่มันสิออกหลายเลยเลาว่าแล้วก็เหล้าก็งด
เหล้า
เพราะว่า
งดงดเลย งดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เหล้ามันน่ะ มันเป็นแอลกอฮอล์เนาะมันสูบฉีดเลือด
มันเฮ็ดให้เลือดไหลสูบฉีด
<coughs> เพิ่นก็เลยว่างดเลยนะคะ ต่อไปก็สิบ่ได้กินเหล้า ก็สิดีต่อสุขภาพเจ้าของ
<chuckles> บ่ เซาดีจักเดือนดอก <chuckles>
อาการตอนนี้ก็คุณหมอให้กินข้าว
กินน้ำได้แล้ว
กินข้าว กินอาหารอ่อน ๆ แล้วก็กินน้ำได้แล้วนะคะ ก็ดีใจอยู่ หิวข้าวลงไปซื้อข้าวต้มให้ กินว่าซั้น ฟ้าวกินว่าซั้นว่างั้น แต่ว่ากินได้น้อยน้อย กินน้อยน้อยเพราะว่าหมอเขาน้ำเกลือให้ ด้วยความที่แบบว่าคนมันอดมาเบิดคืนเบิดมื้อจั่งซี้นะพี่น้อง
อดเพื่อว่าสิได้ เพื่อได้ผ่าตัด
อืมเพราะว่าสาเหตุที่หมอให้อดข้าวอดน้ำตั้งแต่มื้อคืน
ผ่าผ่าตัดด่วนนะ
เพราะว่าถ้า ถ้าเอกซเรย์แล้วเลือดมันออกหลายก็สิได้ผ่าตัดด่วนเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็ เพิ่นก็เซฟไว้นั่นล่ะ เพราะว่าถ้าคนไข้แบบว่าเลือดมันออกเพิ่มหลายจั่งซี้ เขาสิส่งเข้าห้องผ่าตัดด่วนเลย เพิ่นก็เลยให้งดน้ำงดอาหาร แล้วทีนี้อยากกินน้ำแรงมื้อคืนขอให้กินแหน่ว่าซั้น เอาใส่สำลีเอามา เอามาทาปากให้บ่ว่าซั้น กำลังคุยกับลูกอยู่ พยาบาลมาพอดี กินไม่ได้นะคะคุณตา คุณหมอให้งดอาหาร
<laughs>
งดน้ำงดอาหารว่าซั้น กินน้อยน้อยก็บ่ได้บ่ว่าซั้น <chuckles> บัดนี้พยาบาลว่ากินบ่ได้ค่ะว่าซั้น
อา
บัดก็เลยบ่ได้ให้กินดอกแต่มื้อคืนก็เลยเอาน้ำเอาหยังมาไว้พี้เบิด ย้านมันลักกิน ห่าเรานอนหลับลักกิน แต่ว่าที่จริงก็บ่ได้นอนเมื่อคืนน่ะ พลิกไปพลิกมาอยู่เบิดคืน สรุปอาการโดยรวมก็ดีขึ้นมากนะคะ ก็
หมอบอกว่ารอดูอาการ สองสาม วัน
แม่น เบิ่ง เบิ่งอาการ
รออาการคือหยังติ รออาการสมองนั่นแหละ
แม่น
ว่ามันสิมีเลือดไหลออกมาบ่
ก็จะดู ดูนี่แหละ หม้อง หม้องเลือดออกนี่ล่ะ
แต่ว่า
ภายในสองสามมื้อนี้
เคส
ถ้ามันบ่มีอาการอิหยังก็แปลว่ามันบ่ออกเพิ่ม
แต่ความหมายของคุณหมอก็คือว่า ถ้าเคสแบบเนี้ย คือมันมีมาเยอะแล้ว คือผ่านมาเยอะแล้ว คุณหมอเจอมาเยอะแล้ว ก็คือไม่ได้ผ่า มันจะ มันจะ เลือดมันจะ
ถาม
มันจะแข็งตัวไปเองมันเป็นลิ่มเล็ก
ถามเลาอยู่ว่างั้นว่าอั่น
ๆ อะ
บ่ได้สแกนสมองอีกบ่คะคุณหมอ เพิ่นก็เลยว่า
อา
ไม่ ก็ดูตามอาการ ถ้าเลือดมันออกเยอะอาการมันก็จะออก เลาว่า
แม่น
มันก็สิบ่เป็นแบบนี้แหมอันนี้คือเลาก็บ่
อืม ปกติ
เลาก็ปกติ เลาบ่วิ่ง เลาบ่ปวดหัว เลาก็เจ็บแค่แผล แผลหม้องนี้กับแผลอยู่หม้องนี้ แผลเย็บ
ใช่เขาไม่เอาไปสแกนง่าย ๆ นะ เพราะว่าการสแกนสมองครั้งหนึ่งนี่มันเฮ็ดให้ นั่นล่ะ
นั่นล่ะ เลาก็เลาว่า
ร่างกายอ่อนโทรมไปหลายเทื่อ
ก็ก็รักษาตามอาการไป ถ้าอีกสองสามวัน ถ้า ถ้าแบบว่าเลือดบ่ออก มันก็สิได้กลับบ้านเพิ่นว่า ก็สิเหลือแค่ฟกช้ำเนาะ
อืม
เพราะว่ามันกระแทกแรงกระแทก
สอง มันนี่ เว้าขึ้น สองสามมื้อติ <chuckles> นับมื้อกลับบ้านแล้วเดะ <chuckles> อยากเมือเรือน
แต่ว่ากินข้าวได้แล้วก็อุ่นใจแล้วล่ะ ได้กินข้าวกินน้ำกินแล้วว่างั้น
โทมก็ลูกอยู่พอดีเนาะ
กินได้น้อยน้อยก็เลยเอาไป เอาถุงมัดงุมไว้ให้ จักหน่อยจั่งสิกินอีกว่าซั้น ก็ด้วยความที่ว่าคนมันหิวอะ หิวคักคักมากินก็กินบ่ได้หลาย แต่ว่าก็เทิงเพิ่นก็เข้าน้ำเกลือนำ ก็เลยกินบ่ได้หลายนะคะ ก็โอเคสำหรับอาการโดยรวมก็ดีขึ้น
ประมาณนี้
ไม่ได้ผ่า ไม่ได้ผ่าสมอง ไม่ได้ โอ้ เลือดก็บ่ออกเพิ่ม คุณหมอก็
บ่มีหยังน่ากังวลแล้วอยู่นี่ ว่าง่ายว่า
แม่นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
น่ากังวล
ข้าวก็กินได้แล้ว คุณหมอให้กินข้าวกินน้ำได้แล้ว แต่ว่าก็ยังเข้าน้ำเกลืออยู่ ก็ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่ บ่ว่าจะคอมเมนต์มา บ่ว่าจะทักมาถาม เทิง เอฟ ซี เทิงญาติพี่น้อง เทิงทุกๆคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ อาการโดยรวมของคุณพ่อก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้สแกนสมอง ไม่ได้ผ่าสมอง เลือดก็หยุดไหลแล้วนะคะ ก็รอดูอาการอีก สองสาม วัน ถ้าไม่มีอะไร ก็น่าจะได้กลับบ้านนะคะ
กลับบ้านไปย่าง
ก็ภาวนาคือขอ ขอให้เลือดน่ะมันหยุดออก หยุดไหลเนาะ
มันบ่ได้หลายอยู่นี่ก็ได้บ่มีหยังดอก
แม่นเลาว่ามันเบิ่งได้ง่ายง่ายเลย ถ้าเลือดมันยังออกอยู่มันสิออกนำดังนำปาก
อืม
นั่นล่ะเลาว่า ก็อาการก็มีแค่นั้น ถ้า ถ้ามันไม่ออกเพิ่มก็จะได้กลับบ้านนะคะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้รับข่าวดีค่ะ ขอบคุณทุก ๆ กำลังใจนะคะ